สวัสดีครับเป็นรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ ยามค่ำนะครับ ประมาณเกือบสองทุ่มนะฮะ ผมอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์ครับ ก็ระหว่างทางที่จะเดินทางกลับ กรุงเข้า นนทบุรีนะฮะ ก็ มาแวะรับประทานอาหารหน่อยครับ ได้ยินเขาบอกว่าที่พระปฐมเจดีย์เนี่ย มีร้าน โต้รุ่งนะครับ ร้านขายอาหารเยอะ ก็เลย ถือโอกาสเข้ามาแวะทานอาหารนะฮะ กับทีมงาน โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่มานะครับนี่ของเครื่องขายเยอะเลย เอาทานอะไรดี หอยทอดไหมหรืออะไร อ่ะเดินอ่ะเดินเดินนะ นี่ครับ ของซื้อของขายนี่ มีต่อแถวอะไรเนี่ย ไอติมกะทิสด นี่เขาต่อแถวอะไรฮะ ปลาหวานกะปิแห้ง โอ้เป็นมะม่วงเหรอ นี่เขาขายน้ำปลาหวานเนี่ย นี่เขาขายน้ำปลาหวานนะ โอ้โห โอ้โห รอคิวอย่างนี้เลย สุดยอดอ่ะ โอ้โห อันนี้คิวยาวจังอะไรเนี่ย Homemade coconut ice cream นี่ฮะ ต่อคิว บัวลอย
กลิ่น
มีหมูสะเต๊ะ เย็นตาโฟไหม ข้าวต้มไหม
อันนี้ไหม หรือว่าดูก่อน
ร้านหน้าก็มีทางนู้น
สู้ก็ไม่สู้ก็สู้ไม่ไหวแล้วเว้ยโควิดรอบสาม
โจ๊กหมู ผัดไทย หอยทอดไหม หรือว่าอะไร นู่นนู่นพี่เห็นตรงนู้นหอยทอด นู่นน่ะ หนูจิ๊บกินอะไร ไอหอยทอดไหม หรือว่าเกาเหลา ข้าวต้มปลา ข้าวต้มปลาก็มีเกี๊ยวกุ้งสดครับมา ครับเพื่อนๆฮะนี่ก็มานั่งนี่ให้ดูเกี๊ยวกุ้งนะฮะ ที่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์ ชามใหญ่มาก สนนราคาประมาณหกสิบบาท
ปรุงไหมคะ
เนี่ยฮะเกี๊ยวกุ้งนะฮะแต่ว่า เขาจะสั่งว่าเป็นน้ำใสหรือน้ำ
ชามละกี่บาทนะไม่รู้
เย็นตาโฟ
ชามรู้ได้ไงชามละหกสิบ
อร่อย ก็ผมเองเข้าใจไงตรงนี้
อืม
ชามใหญ่มาก หนูจ๋า ถามเลย หนูจ๋าโทษนะคะชามเท่าไหร่คะ หกสิบบาทอ่าหกสิบบาท หกสิบบาท เยี่ยมเลย
เยอะมาก
มีเกี๊ยวกุ้งนะครับดูนะ ดูลูกชิ้นปลา หมู ปลาหมึก เกี๊ยวกรอบ โอ้โหเยอะมาก เลือด เยอะนะหกสิบบาทนะ
เยอะมาก
อืม
เครื่องแน่นมาก
ใช่แต่แฟนรายการผ่านมาที่ พระปฐมเจดีย์ยามค่ำคืนนะครับก็แวะเข้ามาทานได้เลย ที่ตที่ตลาด เรียกว่าตลาดเรียกอะไรเรียกไม่ถูกนะฮะที่หน้า วัดพระปฐมเจดีย์นะครับจอดรถไว้ข้างนอกแล้วก็เดินมาข้างในครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ